แต่เวลาย้อนไปมากๆปัจจัยมันไกลเกินจริงปัจจุบันปัจจัยปัจจุบันใกล้ชนะไกลกว่าปัจจัยจากอดีตที่ห่างกันหลายปีแสดงว่าปัจจัยหลายปีที่ห่างไปมากๆบางครั้งมันก็เอื้อม อิทธิพลมาถึงปัจจัยปัจจุบันไม่ได้ เช่นตอนนี้โควิดใช่ไหมแต่ก่อนไม่เคยเจอโควิดกันแสดงว่าเราเลยเอาช่วงที่โควิดประกาศรอบแรกเมื่อต้นปีหกสามจนมาถึงกลางปีหกสี่เนี้ยปีครึ่งตรงเนี้ยสถานการณ์อะไรแสดงว่าตรงนี้มันก็สามารถวางกรอบราคาได้ไหม ได้ ดูโซนราคาได้ไหมดูวัฏจักรเจ้าได้ไหมได้หมดเลยครับผม แต่ตอนนี้โชคอยากให้เห็นเลยว่าพี่ครับ เจ้าเป็นมหาโจรมหาโจรก็ฉลาดนะ เขาจะเล่นหุ้นทั้งทีเขาต้องมองถึงอะไรรู้ไหมครับว่าความเสี่ยงที่น้อยนิดการลงทุนที่น้อยมากแต่ผลประกอบการหรือกำไรที่จะได้สูงเจ้าฉลาดมองตรงนี้นะครับดังนั้นเจ้าก็เลยบอกเลยว่าความเสี่ยงที่น้อยก็ต้องเล่นโซนล่าง ต้นทุนที่ต่ำก็ต้องเล่นโซนล่าง จะทำกำไรได้มากก็ต้องซื้อที่โซนล่างแสดงว่าโซนล่างตอบหัวใจเจ้าได้หมดเลยเข้าใจยัง ความเสี่ยงต่ำลงทุนน้อยกำไรมากเข้าใจยัง เราก็ต้องมองตรงนี้ด้วยแสดงว่าเล่นหุ้นถ้าจะรวยหรือมีกำไรจริงพี่ต้องมองอะไรให้ได้ก่อนว่าโซนราคาเป็นตัวกำหนดการเข้าเล่นที่ดีแต่โชคกำหนดไว้ว่าโซนล่างกับโซนกลางนะครับเป็นโซนที่ควรเล่นโซนบนน่ะปล่อยได้ก็ปล่อยไปเพราะเราเข้ามาเล่นหุ้นเพื่อทำกำไรหรือหวังกำไรไม่ได้เอาสนุกแล้วมีความเสี่ยงแล้วลุ้นกับมัน ถ้าอย่างนั้นนะครับ ไปหากิจกรรมอื่นทำก็ได้ถ้าลุ้นเอาแค่สนุก แต่โชคสอนให้พี่เล่นหุ้นเพื่อทำกำไรพูดง่ายๆเพื่อรวย เจ้ารวยได้เราไม่ได้มีทุนหนาอย่างเจ้าเราก็รวยตามความพอใจที่เราได้ก็พอ โชคไม่ได้รวยแต่ทุกวันนี้โชคอยากแดกอะไรได้แดกทุกอย่างอยากไปไหนได้ไปอยากได้อะไรก็สามารถซื้อสนองนิดได้หมดเลยดังนั้นโชคพอใจแค่นี้แต่ถามว่ามีหลายพันล้านหมื่นล้านไหมไม่แต่แค่นี้มันก็เหลือ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าความรวยแต่ละคนไม่เท่ากัน ตอนนี้โชคบอกเลยว่าโชคแค่อยากกินอะไรได้กินอยากไปไหนได้ไปอยากได้อะไรได้แค่นี้โชคจบแต่ตอนนี้โควิดมันทำให้โชคอยากไปไหนไปไม่ได้แต่ยังซื้อได้แค่นี้โชคก็มีความสุขคุณแม่ก็มีความสุขท่านอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากบริจาคอยากสร้างตรงนั้นเราก็มีเงินไปให้ท่านได้ แค่นี้เราก็มีความสุขกับชีวิตและครอบครัวดังนั้นถึงได้บอกเลยว่าถามว่าพี่ทุกคนถ้าเข้าใจและยึดหลักการโชคอะยังไงก็ต้องรวยขึ้นกว่าเก่า หาเงินได้ง่ายกว่าเก่าแน่นอนเพียงแต่ว่าใจพี่อะ ชอบติดอัตตาหลงรู้ก็คือประเภทว่าดื้อ ยังจะยังจะฝืนนะทั้งๆมันไม่ได้จุดที่ได้เปรียบมันไม่ใช่เป็นจุดคุ้มค่าในการเข้าเล่นหุ้นเพื่อได้กำไรแต่มันจุดเสี่ยงที่จะเสียเงินพูดง่ายๆพี่สนุกกับการเก็บเหรียญแต่พี่เสียแบงก์เกือบทุกรอบ แต่โชคเหรอครับเก็บเหรียญแม่งเกมเด็กเล่นไปเพราะเหรียญนะเศษตังหลังตู้กูเยอะกูไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บทุกดอกที่จะเข้าก็ต้องเก็บแบงก์ ดังนั้นถึงได้บอกถ้าจะเก็บแบงก์ก็ต้องดูสิว่าจะเก็บแบงก์ได้อะมันอยู่โซนไหนฟังไว้ก่อนนะ รถขนเงินจะวิ่งอยู่โซนล่าง เพราะขายทุกช่องก็กำไรได้มหาศาลก็เป็นเจ้ามือโซนกลางโซนกลางก็เหมือนว่าเป็นตู้นิรภัยหรือตู้เซฟหรือตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ แต่โซนบนเนี้ย เหมือนเดินตามฟุตปาดแล้วมีคนทำเหรียญห้าหล่นไว้ เข้าใจไหม เหมือนเหรียญห้าหล่นไว้ แม่งก้มเก็บเหรียญห้าปุ๊บแม่งเผลอเนี่ยตกฝาท่อตาย นี่คือโซนบนเป็นอย่างนี้เลยนะ ดังนั้นนะครับมันเห็นชัดเจนอะเอาตรงๆนะแปลกอย่างหนึ่งในสังคมมนุษย์ ดีชั่วรู้หมดว่าอะไรควรมิควร แต่อดใจไม่ได้เสี้ยนหลงรู้อวดเก่งฉลาดลึก สุดท้ายก็ไม่พ้นกับคำว่า โง่นี่จริงๆดีชั่วรู้หมดแต่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเลี่ยงชั่วได้ก็เลี่ยงอะไรดีทำได้ก็ทำไม่ใช่ดีชั่วรู้หมดอดใจไม่ได้ก็กลับมาเป็นสันดานเดิม แล้วอย่างนั้นจะมีสำนึกดีชั่วถูกผิดเอาไว้ทำไมจริงหรือไม่ อันนี้ต่างหากเห็นไหมครับเนี่ยการแบ่งหุ้น โซนล่างโซนกลางแล้วก็โซนบนเห็นไหม เก็บทำจะอยู่โซนล่างไล่จะอยู่โซนบนเอ้ยโซนกลางปล่อยก็คือราคาอยู่โซนบนเห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับเก็บทำไล่ปล่อยมันก็คือวัฏจักรเจ้าเห็นไหมเก็บทำไล่ปล่อย เราก็ต้องรู้โซนราคาที่คุ้มค่าในการเก็บและทำไล่ปล่อยมันก็มีโซนของมันแสดงว่าโซนราคากับวัฏจักรเจ้าต้องแมทกันเสมอมันเป็นตัวกำหนดพี่ครับทำไมโชคถึงได้ย้ำคำว่าโซนราคาและวัฏจักรเจ้ารู้ไหมมันเป็นนัยยะให้เห็นว่าถ้าโซนราคาเฮ้ยโซนล่างโซนกลางเจ้าน่าจะเข้าอ่ะเข้าแล้วหรือยัง เอาวัฏจักรเจ้ามาครอบ ตามดู bid offer ตามดู volume ตามดูกราฟ เราก็จะหาตัวตนเจ้าได้ชัดเจนขึ้นนี่ต่างหากที่กำลังจะสอนว่าเครื่องมือสแกนเจ้า เข้าใจไหมหุ้นอยู่โซนล่าง ราคายังไม่วิ่งออก sideway อยู่แต่ก็มี volume เฮ้ย เหมือนจะมีเจ้าอ่ะลองเฝ้าดูสักหน่อยเห็นไหมไอ้อย่างนี้ต่างหากเราเราอะไรรู้ไหมกำลังสแกนเจ้ามือว่าเจ้าเข้าหุ้นตัวนี้แล้วหรือยังเข้าใจยังแอบเก็บไหมทำไมราคามันล่วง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 แล้วมายืนในโซนละแต่มีคนเข้ามาซื้อทุกวันเลยวะเขาแอบเก็บแน่เลยเฝ้าดูนิดหนึ่งแล้วไปดู bid offer เฮ้ยมันตั้ง bid offer แปลกๆว่าขวางไม่ให้กรอบราคาขึ้นและลงแปลว่าเก็บของแน่ๆเราก็เก็บตามเขาไปสิ เข้าใจยังแต่ถ้ายังกลัวเสียเวลา รอสัญญาณตอนงวดงวดแปลว่าพี่ต้องเปิดเฝ้าหุ้นทุกวันว่า volume เริ่มเข้าแล้วไหม เริ่มโดดเด่นไหมอะไรไหมอันนี้แปลว่าไม่กี่วันเขาจะทำแล้วเราก็ต้องมาสอนกันละเอียดมากตรงนี้เข้าใจเหตุผลยังแสดงว่าอะไรรู้ไหม โซนราคาและวัฏจักรเจ้า ฟังไว้ใหม่นะเจ้าไม่แคร์หรอก ว่ากราฟไม่กราฟบริษัทเป็นยังไงเจ้ารู้อย่างเดียวว่ากูจะเข้าหุ้นแล้วคุ้มค่าที่สุดราคาต้องถูกที่สุด จริงไหม ยังไม่ถูกกูทุบให้ลงมาในจุดที่กูพอใจแล้วถูกที่สุดจริง เพราะจุดเนี้ยกูสามารถลากกำไรได้เยอะเห็นไหมคุ้มค่ามากและจุดที่กูลงมาให้ต่ำสุดนะความเสี่ยงกูต่ำด้วยเข้าใจอย่างลงทุนก็น้อยความเสี่ยงก็ต่ำแต่ผลกำไรสูงเจ้าก็คิดอย่างนี้เมื่อเจ้าคิดอย่างนี้นะครับมันมีปัจจัยของมันทันทีเลยว่าต้องราคาโซนล่าง ไม่เกินโซนกลางเท่านั้นเองที่เจ้าจะเก็บของได้ในปัจจัยที่เจ้าต้องการสามข้อนี้ราคาถูกโอกาสได้ราคาถูกความเสี่ยงต่ำและกำไรมากมันอยู่แค่ โซนล่างไม่เกินโซนกลางด้วยจังหวะของคำว่าเก็บทำเข้าใจอย่างแสดงว่าโซนราคาและวัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดรูปแบบให้เจ้าเข้าเล่นดังนั้นเมื่อเห็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าเข้าเล่น bid offer แท่งกราฟ doji หรือ volume เรารู้เลยว่าเจ้าเข้าเมื่อรู้เลยว่าเจ้าเข้าอันนั้นแหละเราเรียกว่าต้นทุนที่แท้จริงหรือแนวรับที่แท้จริงของกราฟเข้าใจไหมเข้าใจนะครับพี่พี่ครับอย่าเพิ่งเบื่อโชคนะเพราะโชคมันขยี้ให้พี่เห็นเหตุก่อนว่าทำไมเจ้ายิ่งรวยเจ้าก็คิดเหมือนเราแต่เม่าไม่เคยคิดเหมือนเจ้าเข้าใจยังเจ้าเขายังคิดถึงความคุ้มค่าลงทุนน้อยกำไรสูงมีความคุ้มค่าความเสี่ยงน้อยอะไรต่างๆนะครับเจ้าคิดนะแต่ตรงกันข้ามทำไมพวกเราไม่คิดเราคิดอย่างเดียวว่า มันจะไปต่อไหมคิดตื้นไปหรือเปล่า เพราะหุ้นน่ะมันไม่ได้กำหนดโดยปัจจัยหรือผลประกอบการธุรกิจเพียวๆธุรกิจเป็นตัวอ้างอิงแต่คนทำราคาต่างหากเป็นตัวกำหนดเลยว่าเขาพอใจแค่ไหนที่จะทำหุ้นขึ้นเนี่ยก็ให้มาดูว่าการแบ่งโซนมันเป็นยังไงบ้างโดยคร่าวๆ เห็นไหมครับเนี่ย การแบ่งโซนคร่าวๆมันว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับก็ดูจากตรงนี้โซนกลางโซนล่างโซนกลางแล้วขึ้นมาตรงนี้โซนบนแล้วถามว่าจะไปต่อไหมมันก็ยากเพราะดูสิโซนบนให้มาจากแนวอะไรด้วยที่มันวางกรอบไว้เห็นไหมเนี่ยนี่คือการประเมินนะเอารูปแบบของไฟล์รูปตรงนี้นะครับไปฝึกวิเคราะห์ลองไปดูว่าการตีโซนตีอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง